ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดแชร์ของเรา ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์คลิปวิดีโอใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KMM-TH กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว ก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะ และใครนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง 2 ช่องนี้ด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะแล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะเราก็จะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มแชร์ค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่เราต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูค่ะความเร็วกับ rate ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะหรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรานะคะ เปิดคลิปวิดีโอของเราขึ้นมาเลยนะ กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ หรือกดที่แชร์คลิปวิดีโอตรงนี้เนาะ Copy ลิงก์มาเลยนะคะ แล้วก็นำมาใส่แท็บเลยค่ะ แล้วก็ใส่ปริมาณ วันนี้ก็จะเพิ่ม 1,000 แชร์เนาะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลานะคะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดค่ะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินก็จะมีทั้งหมด5ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะ ก็จะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เนาะแล้วก็กดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันก็ได้นะ ช่องทางต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแอปอ่างเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอปอ่างเปา Wallet เสร็จสิ้นกันตามนี้กันได้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำลิงก์เนาะจากแอปอ่างเปา Wallet นะคะ มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นชิลเพย์นะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็มาเลือกที่การจ่ายของเราได้เลยเนาะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ เขาก็มีตามนี้ให้เราเลือกนะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตนะคะ ก็จะเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามกันไปได้เลยค่ะ ส่วนอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะไปดูเมนูต่อไปนะคะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะส่วนขวามือตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็เราดำเนินการอยู่นะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยนะคะเราก็จะมาเลือกเรื่องตรงนี้ค่ะแล้วก็แจ้งปัญหาอะไรเนาะใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปนะคะแล้วก็ใส่ข้อความค่ะหรือต้องการใส่รูปภาพนะคะก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้เนาะแล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะแล้วก็กดส่งตัวตรงนี้นะคะเมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะเราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยเนาะหากเพื่อนของเราสนใจค่ะเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5% กันด้วยนะคะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่TikTok ของเรากันเนาะไปดูยอดแชร์คลิปวิดีโอของเรากันนะคะ ก็คลิปวิดีโอนี้นะคะยอดแชร์อยู่ที่1ครั้งนะคะอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะยอดแชร์ของเราจากเดิมมีแค่1ครั้งเองนะคะแต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 1,102 ครั้งกันเลยนะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวค่ะที่เรากดการสั่งซื้อกันไปเนาะยังไม่ถึง5นาทีกันเลยนะคะประมาณ 2-3 นาทีเนาะเขาก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะก็อยากให้ลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ kmm-th ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้ค่ะลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะหากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะพูดเร็วไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ